โลกของนกเป็นอาณาจักรที่เต็มไปด้วยสีสันและมีชีวิตชีวา เราสามารถเห็นนกนางนวลที่สง่างามโบยบินเหนือท้องทะเลสีน้ำเงินเข้ม และนกป่าสีสันสดใสกระโดดโลดเต้นบนยอดไม้ในป่าทึบ นกแต่ละตัวต่างก็มีเสน่ห์เฉพาะตัว พวกมันร้องเพลงอย่างสนุกสนานในแสงแดดยามเช้า หรือไม่ก็เกาะอย่างเงียบๆในยามพระอาทิตย์ตกดินเล่าเรื่องราวของตัวเอง ทุกครั้งที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า และเห็นร่างที่โบยบินอย่างอิสระ เราก็จะรู้สึกถึงความงามและอิสระที่ไม่อาจบรรยายได้ โลกของนกเป็นของขวัญอันวิเศษที่ธรรมชาติมอบให้กับเรา เตือนให้เราหวงแหนและปกป้องความงามนี้ ในคลิปนี้เราจะสำรวจความงามอันเป็นเอกลักษณ์ และวิถีชีวิตที่น่าสนใจ ของ 10 อันดับนกที่สวยที่สุดในโลก นกแก้วสีรุ้ง จานสีของธรรมชาติ นกแก้วสีรุ้งเป็นนกที่สวยงามมาก ขนของนกแก้วมีสีสันสวยงามหลากหลาย ตั้งแต่สีน้ำเงินเข้มบริเวณหัวและท้อง ซึ่งตัดกับสีส้มสดใสและสีเหลืองบริเวณอกได้อย่างลงตัว ขนที่หลังปีกและหางมีสีเขียวเข้มซึ่งเข้ากันได้ดีกับแหล่งที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติในป่าฝน เมื่อนกแก้วเรนโบว์บิน มันช่างน่าทึ่งจริงๆ การบินของมันรวดเร็วและตรงไปตรงมา โดยมีปีกสีสันสดใสที่กลมกลืนไปกับท้องฟ้า เมื่อนั่งลงนกพวกนี้จะขี้เล่นและเป็นมิตร มักจะใช้เวลาอยู่รวมกันเป็นฝูงที่ส่งเสียงดัง ซึ่งทำให้พวกมันดูน่าดึงดูดใจมากขึ้น การสังเกตนกชนิดนี้ช่างน่าเพลิดเพลิน เพราะพวกมันคล่องแคล่วเมื่อกระโดดและบินจากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่ง นกปลอดหัวสีรุ้งไม่ได้มีแค่ความสวยงามเท่านั้น พวกมันยังมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศอีกด้วย พวกมันจะย้ายจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่ง เพื่อถ่ายละอองเรณูและช่วยในการสืบพันธุ์ของพืช การทำเช่นนี้จะช่วยให้พืชหลายชนิด สามารถอยู่รอดได้และยังช่วยสัตว์ป่าอื่นๆ ที่ต้องพึ่งพาพืชเหล่านี้ ในการดำรงชีพและที่พักพิงอีกด้วย Paradise Tanager หรืออัญมณีแห่งป่าฝน นก Paradise Tanager เป็นนกที่มีสีสันสวยงาม ซึ่งถือเป็นอัญมณีล้ำค่าในโลกของนก นกชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดจากป่าฝนในอเมริกาใต้ และแสดงให้เห็นถึงความงามของธรรมชาติ นกชนิดนี้มีสีสันที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครที่จะทำให้คุณหลงใหล นก Paradise Tanager อาศัยอยู่บนยอดไม้สูง จึงมีบทบาทสำคัญในสภาพแวดล้อมรอบตัว นกชนิดนี้กินผลไม้และแมลง ช่วยควบคุมจำนวนแมลงและหว่านเมล็ดพืชไปทั่วป่า การหว่านเมล็ดพืชเหล่านี้มีความสำคัญต่อการฟื้นฟูป่าฝน ซึ่งเป็นแหล่งอาศัยของพันธุ์พืชและสัตว์ที่หลากหลายนอกจากนี้ ป่าฝนยังมีความสำคัญต่อสุขภาพของโลกของเราอีกด้วย ลำตัวมีสีฟ้าเทอร์ควอยซ์เข้มปกคลุมบริเวณหัว คอและหลังซึ่งทำให้ดูเปล่งประกายสีฟ้านี้ กลมกลืนไปกับสีเขียวเข้มที่ปกคลุมปีกและหาง ทำให้เกิดความแตกต่างที่สวยงาม จุดที่โดดเด่นที่สุดคือบริเวณท้องซึ่งมีสีแดงสดสดใส ช่วยเพิ่มสีสันที่เข้มข้นซึ่งโดดเด่นอย่างน่าทึ่ง เมื่อเทียบกับสีเขียวและน้ำเงินที่อ่อนกว่า คิงฟิชเชอร์ หรือนักล่าปลาผู้แสนงดงามแห่งลำธาร นกกระเต็นเป็นนกที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม และมีทักษะการล่าเหยื่อที่ยอดเยี่ยม ถือเป็นนกที่น่าอัศจรรย์ในโลกของนก โดยพบได้ทั่วโลก โดยส่วนใหญ่มักพบตามแม่น้ำและทะเลสาบ และมีชื่อเสียงจากขนที่สดใสและการเคลื่อนไหวที่ไม่มีใครเทียบได้ นกกระเต็นมีขนที่มีสีสันสวยงามหลากหลายชนิด นกกระเต็นสายพันธุ์ที่พบเห็นได้ทั่วไป และเป็นที่รู้จักมากที่สุดคือ นกกระเต็นสายพันธุ์ธรรมดาซึ่งมีขนสีน้ำเงินเหลือบรุ้งที่หลังปีกและหาง ซึ่งส่องประกายในแสงแดดสะท้อนกับน้ำที่มันชอบไปกิน ลำตัวส่วนล่างมักมีสีส้มเข้มหรือสีน้ำตาลเกาลัดตัดกันส่วนหัวมักมีลายสีขาว โดยมีจะงอยปากที่ยาว ตรง และแข็งแรงเหมาะสำหรับการตกปลา นกกระเต็นมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศเช่นกันเนื่องจากเป็นสัตว์นักล่า นกกระเต็นจึงช่วยรักษาสมดุลของประชากรปลา ในแหล่งที่อยู่อาศัยของมัน การมีอยู่ของนกกระเต็นบ่งบอกถึงสภาพแวดล้อมทางน้ำที่มีสุขภาพดี และไม่ถูกมลพิษทำให้นกกระเต็นเป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญ ของสุขภาพทางระบบนิเวศ นกกินผึ้งยุโรป หรือนักกายกรรมทางอากาศ นกกินผึ้งยุโรปเป็นนกที่น่าหลงใหล มีชื่อเสียงจากขนที่สดใส และการเคลื่อนไหวทางอากาศที่สง่างาม พบได้ทั่วทั้งยุโรปแอฟริกาเหนือ และบางส่วนของเอเชียตะวันตกนกชนิดนี้เป็นนกที่น่าตื่นตาตื่นใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากขนที่มีสีสันสวยงาม และทักษะการล่าเหยื่อที่น่าทึ่ง ในด้านรูปลักษณ์ นกกินผึ้งยุโรปมีสีสันที่สวยงามหลากหลาย ขนของมันเป็นการผสมผสานระหว่างสีโทนอุ่นและสีชวนเชิญ หลังและปีกมีสีน้ำตาลทองหรือสีน้ำตาลแดง ซึ่งเข้ากันได้อย่างสวยงามกับเฉดสีเทอร์ควอยซ์และสีเขียวที่เห็นในส่วนอื่นๆ ของร่างกายหน้าอกเป็นสีเหลืองอ่อนเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเกาลัดเข้มที่คอ มักมีคอสีดำที่โดดเด่นหางยาวและเรียว ทำให้รูปร่างดูสง่างาม ความสวยงามของนกกินผึ้งยุโรปนั้นไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น นกชนิดนี้มีทักษะในการบิน และจับเหยื่อซึ่งส่วนใหญ่เป็นแมลงที่บินอยู่ เช่นผึ้งด้วยความแม่นยำที่ยอดเยี่ยมในอากาศ การได้เห็นนกชนิดนี้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และคล่องแคล่วว่องไวพร้อมทั้งบินวนไปมาบนท้องฟ้านั้นช่างน่าทึ่งยิ่งนัก นกเหล่านี้มีความสำคัญในการควบคุมจำนวนแมลง นกเหล่านี้ยังมีทักษะการล่าที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อคำนึงถึงความกังวลเกี่ยวกับจำนวนผึ้งที่มากเกินไป ในบางพื้นที่ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในพื้นที่การอพยพข้ามทวีปของนกกินผึ้งยุโรป ยังเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์กันของระบบนิเวศทั่วโลก และความจำเป็นในการพยายามอนุรักษ์ในระดับนานาชาติอีกด้วย European Roller หรือนักผจญภัยแห่งสีฟ้า นกโรลเลอร์ยุโรป ซึ่งเป็นสมาชิกของตระกูลนกโรลเลอร์ เป็นนกสายพันธุ์ที่สวยงามโดดเด่นด้วยขนที่สวยสะดุดตา และพฤติกรรมที่น่าดึงดูดนกชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดในยุโรป รวมถึงบางส่วนของแอฟริกาและเอเชีย โดยนำสีสันและความสง่างามมาสู่ภูมิภาคที่นกชนิดนี้อาศัยอยู่ เมื่อมองดูนก European Roller จะดูสวยงามสะดุดตา นกชนิดนี้มีสีฟ้าและสีน้ำตาลผสมผสานกันอย่างสวยงามทั้งตัว ส่วนบนเป็นสีน้ำตาลทรายอุ่นๆส่วนหัวคอ และส่วนล่างมีสีฟ้าสดใสหลายเฉด ตั้งแต่สีฟ้าอ่อนไปจนถึงสีฟ้าอมเขียวเข้ม สีน้ำเงินเข้มนี้จะเข้มเป็นพิเศษบริเวณปีกและหางขณะบิน ทำให้ดูสวยงามสะดุดตาเมื่อมองบนท้องฟ้าที่เปิดโล่ง ปากสีดำสนิทและดวงตาที่มองดูตื่นตัวทำให้นกชนิดนี้มีเสน่ห์ดึงดูดใจ นอกจากความสวยงามแล้ว นกหัวขวานยุโรปยังมีบทบาททางนิเวศวิทยาที่สำคัญอีกด้วย นกหัวขวานยุโรปกินแมลงสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กและสัตว์ฟันแทะเป็นอาหารหลัก จึงช่วยควบคุมประชากรสัตว์เหล่านี้ ในแหล่งที่อยู่อาศัยของมันได้นอกจากนี้ นกหัวขวานยุโรปยังชอบทำรังในโพรงไม้เก่า หรือโพรงที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งยังช่วยในการถ่ายเทอากาศ และการหมุนเวียนของสารอาหารในดินอีกด้วย นอกจากนี้การมีอยู่ของ European Rollers มักบ่งชี้ถึงสภาพแวดล้อมที่มีสุขภาพดี และมีความหลากหลายทางชีวภาพ นกชนิดนี้มักเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ป่าเปิด และพื้นที่เกษตรกรรม ซึ่งนิสัยการทำรังและการกินอาหารของนกชนิดนี้ ช่วยสร้างสมดุลทางระบบนิเวศ ไก่ฟ้าสีทอง หรือเปลวไฟแห่งป่า ในแสงแดดยามเช้า ไก่ฟ้าสีทองเดินเตร่ไปในป่าแสงแดดส่องผ่านใบไม้ และส่องลงบนขนที่สวยงามของมัน ขนของตัวผู้มีลักษณะคล้ายเปลวไฟ ที่เคลื่อนไหวอย่างแผ่วเบาในสายลม ขนสีทองส้มและแดงเข้มสร้างภาพที่น่าทึ่ง เมื่อไก่ฟ้าสีทองชูหางที่ยาวขึ้น มันก็ดูเหมือนราชาในชุดที่สดใส ขนหางที่มีแถบสีน้ำตาลเข้มดูเหมือนอักษรอียิปต์โบราณที่สูญหายไปนานซึ่งเล่าเรื่องราวลึกลับ ดวงตาของไก่ฟ้า เป็นประกายด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความเอาใจใส่ สะท้อนให้เห็นถึงความลึกลับและความล้ำลึกของป่าไม้ ในป่าที่เงียบสงบแห่งนี้ไก่ฟ้าสีทองทำหน้าที่เป็นทั้งผู้เฉลิมฉลองชีวิต และผู้ส่งเสริมเสน่ห์ของธรรมชาติ ไก่ฟ้าสีทองเป็นที่นิยมในสวนสัตว์ซาฟารี และกรงนกขนาดใหญ่ และเป็นนกประดับที่ได้รับความนิยม เนื่องจากลักษณะที่แปลกตา จำนวนของไก่ฟ้าสีทองในป่าลดลง เนื่องจากการทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยและการล่า แต่ปัจจุบันไก่ฟ้าสีทองไม่ได้อยู่ในรายชื่อสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ ยกเว้นในประเทศจีน ซึ่งถือเป็นสัตว์คุ้มครอง บลูเจ หรือผู้พิทักษ์แห่งแอชเชอร์ นกเจสีน้ำเงินเป็นนกที่มักพบเห็นในอเมริกาเหนือ นกเจสีน้ำเงิน เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องขนสีฟ้าที่สวยงาม ขนของพวกมันมีสีน้ำเงินเข้ม และมีจุดสีขาวบนปีกและหาง ขนสีฟ้าสะท้อนแสงแดด และดูน่าดึงดูดใจมาก ส่วนหลังของนกก็เป็นสีน้ำเงินเช่นกันแต่มีเฉดสีที่เข้มกว่า ท้องของนกมีสีขาวนวลซึ่งสร้างความแตกต่างที่สวยงาม นกเจสีน้ำเงินมีหัวที่สะดุดตา โดยมีหน้ากากสีขาวหรือสีเทาที่เห็นได้ชัด ซึ่งปกคลุมแก้มและลำคอนอกจากนี้ขนบนหัวจะตั้งขึ้นเมื่อรู้สึกอารมณ์แปรปรวน ซึ่งเป็นสัญญาณว่าอารมณ์ของพวกมันเปลี่ยนไป นกชนิดนี้ไม่เพียงแต่มีรูปลักษณ์ที่น่ารื่นรมเท่านั้นแต่ยังฉลาด และปรับตัวได้ดีอีกด้วยในป่าสวนสาธารณะและสวนต่างๆ พฤติกรรมที่มีชีวิตชีวา และสีสันของนกเจสีน้ำเงินช่วยเติมสีฟ้าสดใส ให้กับกิจวัตรประจำวันของผู้คน นกที่มีสีสันสวยงามชนิดนี้ ไม่เพียงแต่ประดับตกแต่งป่าอเมริกาเหนือด้วยขนที่มีสีสันสวยงามเท่านั้น แต่ยังมีหน้าที่สำคัญในระบบนิเวศอีกด้วย โดยการเก็บและเก็บลูกอกอจากต้นอกอในฤดูใบไม้ร่วง พวกมันจะช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์และสร้างต้นไม้ใหม่ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างการฟื้นตัวและความหลากหลายของป่า นกเจสีน้ำเงินมีบทบาทสำคัญในห่วงโซ่อาหาร โดยล่าแมลงที่เป็นอันตรายต่อพืช นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งอาหารของสัตว์อื่น ๆ และช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศนอกจากนี้ พวกมันยังทำความสะอาดวัสดุที่เน่าเปื่อยในป่า และป้องกันการแพร่กระจายของโรค ดังนั้น แม้ว่านกเจสีน้ำเงินอาจเป็นอันตรายต่อนกขนาดเล็กได้ในบางครั้ง แต่พวกมันก็มีบทบาทสำคัญในการรักษาความหลากหลาย และความสมดุลของระบบนิเวศทำให้การมีอยู่ของนกเจสีน้ำเงินมีความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติของเรา นกทูแคนป่ากระดูกงู หรือผู้กันเขตร้อน นกทูแคนสีรุ้งเป็นนกป่าฝนเขตร้อนที่สวยงาม และโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่สะดุดตา และสีสันสวยงามลักษณะเด่นที่โดดเด่นที่สุด คือจะงอยปากขนาดใหญ่ที่มีสีสันสวยงาม ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะมีสีสันสดใส เช่นเหลืองแดงเขียวและน้ำเงิน สีที่สดใสของจะงอยปากทำให้เกิดความแตกต่างอย่างโดดเด่นกับขนสีดำ ทำให้นกทูแคนสีรุ้งดูโดดเด่น เป็นพิเศษท่ามกลางใบไม้สีเขียว ปากของนกทูแคนไม่เพียงแต่ดูน่าประทับใจเท่านั้น แต่ยังเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดานกทั้งหมดอีกด้วย ทำให้นกชนิดนี้มีความสวยงามไม่ซ้ำใคร นอกจากจะงอยปากที่สะดุดตาแล้ว นกทูแคนสีรุ้งยังมีลักษณะเด่นอื่นๆ ของร่างกายอีกด้วย ขนของนกทูแคนเป็นสีดำเรียบเป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่ท้องและแก้มตัดกันอย่างสวยงามด้วยสีเหลืองสดใส นอกจากนี้ ดวงตาของนกทูแคนยังมีวงผิวหนังสีน้ำเงินทำให้มีสีสันสดใสแม้ว่าจะงอยปากของนกทูแคนจะดูหนัก แต่จริงๆแล้วกลับมีน้ำหนักเบามาก เนื่องจากมีโครงสร้างที่โปร่งสบายภายใน รูปลักษณ์ของนกทูแคนสีรุ้งไม่เพียงแต่เน้นให้เห็นถึงความสวยงามของธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายอันอุดมสมบูรณ์ของป่าฝนเขตร้อนอีกด้วย นกซีด้าแว็กวิง หรือซิลเคน อริสโตแครต ขนที่นุ่มสลวยเป็นประกายมีสีน้ำตาลเทา และเหลืองมะนาวขนบนปีกมีกระหม่อมที่นุ่มสลวยหน้ากากสีดำ และหยดขี้ผึ้งสีแดงสดที่ขนปีก หยดเหล่านี้อาจตรงกับสีของผลเบอร์รี่มาโดรเน่ที่พวกมันกิน ลักษณะเด่นที่สุดของนกเหล่านี้ คือหยดขี้ผึ้งสีแดงขนาดเล็กที่ปลายขนขณะบินปีก ในขณะที่ปีกกว้าง และแหลมทำให้พวกมันดูมีเอกลักษณ์ สีของหางจะแตกต่างกันระหว่างสีเหลือง และสีส้มขึ้นอยู่กับอาหารที่กิน นกที่กินผลเบอร์รี่ของไม้เถายูเรเซียนในขณะที่ขนหางเติบโต จะมีขนหางสีส้มเข้มขึ้น หางค่อนข้างสั้นและมีปลายเป็นสี่เหลี่ยม ขนหงอนของพวกมันมักจะแบน และห้อยลงมาด้านหลังศีรษะ นกซีดาแหวกวิงมีพฤติกรรมทางสังคมที่โดดเด่น โดยมักจะบินเป็นฝูงใหญ่แหล่งอาหารหลักของนกชนิดนี้คือต้นซีดา ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ และนกชนิดนี้ยังอาศัยผลไม้และผลเบอร์รี่เป็นหลัก โดยเฉพาะในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว นกซีดาแหวกวิงจะร่วมมือกันหาอาหาร โดยส่งผลไม้ให้กันและกันนอกจากนี้ นกซีดาแหวกวิงยังล่าแมลงในช่วงฤดูผสมพันธุ์อีกด้วย เสียงร้องของนกซีดาแหวกวิงมักจะเบาและไม่ดังมากนัก ทำให้นกชนิดนี้ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในโลกของนก ลักษณะเด่นเหล่านี้เมื่อรวมกับความสวยงามทำให้นกชนิดนี้เป็นที่นิยมในหมู่ผู้ชื่นชอบนก นกกาเหว่าปากแดง นกกาเหว่าปากแดงเป็นนกที่มีความสวยงามโดดเด่น ลักษณะเด่นที่สุดคือปากสีแดงสด ซึ่งตัดกับขนสีน้ำเงินสดใสเมื่อได้รับแสง ขนสีน้ำเงินจะเปลี่ยนสีเป็นสีต่างๆ ซึ่งทำให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นลักษณะเด่นอีกประการหนึ่งของนกกาเหว่าปากแดง คือหางที่ยาวเป็นพิเศษทำให้บินได้สง่างามเป็นพิเศษ นอกจากจะทำให้ดูสวยงามแล้ว หางที่ยาวยังช่วยในเรื่องการบินและการทรงตัวอีกด้วย นกกาเหว่าปากแดงมีขนาดปานกลางคล่องแคล่วว่องไว และมักจะกระโดดไปมาระหว่างกิ่งไม้ นกกาเหว่าปากแดงมีท่าทางที่ร่าเริงและน่ารัก นกกาเหว่าปากแดงมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม แต่ก็ดุร้ายเช่นกัน โดยมีนิสัยชอบโจมตีนกนักล่าอย่างเอาเป็นเอาตายพฤติกรรมดังกล่าวทำให้นกชนิดนี้ตกเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้ง พฤติกรรมก้าวร้าวของนกชนิดนี้ เกิดจากความรู้สึกหวงอาณาเขต และสัญชาตญาณในการปกป้องรังของมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูผสมพันธุ์ มีนาคมถึงพฤษภาคม นกชนิดนี้จะแสดงท่าทีเป็นศัตรูกับสัตว์ทุกชนิดที่เข้าใกล้รังของมัน หากใครเข้าใกล้อาณาเขตหรือรังของมันโดยไม่รู้ตัว นกกาเหว่าปากแดงอาจมองว่าเป็นภัยคุกคาม และแสดงพฤติกรรมก้าวร้าว เพื่อปกป้องลูกนกและรังของมัน ดังนั้นควรใช้ความระมัดระวังเมื่อชื่นชมกับรูปลักษณ์อันน่าหลงใหลของมันเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีที่อาจเกิดขึ้น เมื่อสำรวจนกที่น่าทึ่งเหล่านี้ เราไม่เพียงแต่ต้องหลงใหลในขนที่สดใสและแวววาวของพวกมันเท่านั้น แต่ยังต้องหลงใหลในวิถีชีวิต และพฤติกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกมันด้วย สายพันธุ์ที่เปราะบางเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยส่งเสริมสิ่งแวดล้อมด้วยการผสมเกสรพืช กระจายเมล็ดพืช และควบคุมศัตรูพืชเท่านั้น แต่ยังช่วยเตือนใจเราถึงความจำเป็นอย่างยิ่งในการปกป้องถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมันอีกด้วย การให้คุณค่าและอนุรักษ์นกที่สวยงามเหล่านี้ ไม่เพียงแต่จะทำให้พวกมันมีพื้นที่หายใจเท่านั้น แต่ยังทำให้โลกของเราสมบูรณ์ยิ่งขึ้นอีกด้วย เรามาเรียนรู้ และชื่นชมผลงานศิลปะอันยอดเยี่ยมเหล่านี้ ในธรรมชาติต่อไป และให้แน่ใจว่าคนรุ่นหลังจะได้ชมและเฉลิมฉลองผลงานเหล่านี้กันต่อไป นก10อันดับแรกของโลกเป็นนกที่สวยงามที่สุดในโลก และคุณสามารถรู้10นกฮัมมิ่งเบิร์ดที่สวยงามที่สุดในโลก เพื่อเรียนรู้ข้อเท็จจริงสนุกๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับนกฮัมมิ่งเบิร์ดที่สวยงามที่สุดในโลก หากคุณต้องการดูนกสวยงามเหล่านี้ทุกที่ทุกเวลา คุณสามารถดูเครื่องให้อาหารนกไม้ไผ่ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของเรา ได้เพียงติดตั้งเครื่องให้อาหาร